ค่ะ
ค่ะอ่ะธัญญา
อัปเดตหน่อยล่าสุดเหมือนเหมือนพี่เป๊กเลือกข้างแล้ว
อัปเดตค่ะ อืม
จากรูปที่ทนายเจมส์โพสต์
<laughs> คือจริงๆก็ไม่รู้นะเพราะเราก็ไม่ได้คุยกับเขาเรื่องนี้เลยจริงๆค่ะ
อืมแต่ว่าพี่เป๊กก็มีการได้พูดคุยนะเจอกับทนายเจมส์ใช่ไหมคะ
ค่ะอย่างวันนั้น
ไม่ทราบเลยค่ะเพราะไม่ได้ถามเลย
พี่ เออ
แล้วก็
เออ
ไม่รู้ว่าเขาเจอกันเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ย่าเห็นภาพเห็นภาพแบบแคป
เออ
เห็นค่ะเห็นค่ะเห็นเห็น
ชั่นอะไร เรารู้สึกยังไงบ้างพี่ย่า
เออ
ก็ความรู้สึกเหรอก็ก็โอเคนะก็ก็ถือว่าก็เป็นเป็นไปในทางบวก
อืมอืม
ค่ะแต่เราเราก็ไม่ได้ไปถามเขา
ค่ะเออ
อันนี้คือยังไม่ได้คุยกับพี่เป๊กเลยใช่ไหมคะตกลงเรื่องจะสรุปกันอะไรยังไง
ใช่ ไม่ไม่ได้ถาม เพราะตั้งแต่หลังจากที่เราเราได้ออกมาพูดเราก็เหมือนแบบก็ไม่ได้ถามอะไรต่อ
อ่า
เห็นว่าจะไม่มีการฟ้องอะไรแล้วขอใช้
อืม
ค่ะ
วิธีแบบสันติวิธีเพื่อไม่ให้กระทบกับน้องลียาน้อยที่สุด
ค่ะก็ถ้าเกิดว่ามันมันไม่ได้มีอะไรที่มันรุนแรงกว่านี้ก็ก็ปล่อยปล่อยไปดูไปก่อน
อ่าซึ่งซึ่งอันนี้คือพี่ย่าก็คือเห็นด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะด้วยความที่เราเราก็รู้สึกว่าโอเคเราก็ได้ได้แสดงเจตจำนงชัดเจนแล้วว่าเราไม่โอเคกับการที่เอ่อมายุ่งกับลูกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันไม่เกิดขึ้นอีกมัน
อืม อืมฮึ
อืม
ก็โอเค
ตอนนี้เรียกว่าเรื่องจบไหมคะพี่ล่าพี่ย่าค่ะ
อีกอีก
เอ่อสำหรับเราก็จบนะ
อืม
ค่ะ
เออ
สำหรับเราถือว่าจบแล้ว
อืม
สำหรับเรา
อย่างอย่างประโยคที่พี่เจมส์โพสต์เนาะยุ่งกับเมียที่เคารพคบไม่ได้อันนี้หลายคน
คบไม่ได้
อืม
ว่าโอ๊ยพี่เป๊กปังมากเลย
เราเราก็ไม่รู้ว่าเขาพูดเขาเขาไปพูดกันตอนไหนหรือว่าอะไรยังไงเราก็ไม่ได้ถามเลยค่ะ
เออเออเออ ไม่ได้ถามพี่เป๊กหรือว่าพี่เป๊กไปพูดกับทนายหรือเปล่า
อ่า
ไม่ได้ถามไม่ได้ถามเลย
อะไรไม่ใช่ไหมพี่ เออ
ฝากถามได้ไหมคะ
อ่าค่ะ
ก็ไม่ได้ถามเขานะเพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้แบบคือคุยไปมันก็มันก็มีแต่เรื่องอารมณ์เสียอะ
อืม
เออก็เลยให้มันผ่านๆไป
อืม
แต่เหมือน
เออ
อืม
ทางทางฝั่งน้องเขาก็ยังมาโพสต์อะไรเรื่อยๆเหมือน
ค่ะ
อืมอืม
จะอยากมีอยู่ในข่าวเรื่อยๆเหมือนกันนิดๆหน่อยๆ
อืม
อ่าฮะก็ก็ต้องปล่อยเขาไปมันก็
อะไรเงี้ย
อืม
อืม
เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขา
อย่างเรื่อง
อืม
อืม
จมูกพี่ย่า
เออ
ค่ะ
อืม
หลายคนก็โจมตี
ที่มีการกล่าวอ้างว่าแบบ
กระทบกับทาง
ไปทางคลินิก
ค่ะ
คลินิก
ไม่ได้ทำที่บีบีค่ะ
เออ
อืม
แค่นั้นเอง
พี่ย่ากลัวมันจะมากระทบกับธุรกิจอะไรอย่างนี้ไหมคะเพราะ
อัน อืม
ก็ไม่นะเพราะว่า
อืม
บีบีก็อยู่มาเป็นสิบปีแล้วอะค่ะแล้วก็ลูกค้าที่ที่ทำก็มีแต่พอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีดารานักแสดงที่มาทำ
อืม อืม ค่ะ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
หลายคนมองว่าที่เขาออกมาโพสต์อย่างเงี้ยมันกลายเป็นเหมือนโจมตีตั้งใจโจมตีคลินิกเราโดยตรงอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นการกวนมากกว่า
อืม
กวนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทำอะไรแม่ไม่ได้
ไม่ได้
จริงๆเราได้
<laughs> แม่โอเค
ได้มีเข้าไปปรึกษาที่คลินิกมาบ้างไหมคะใน
เออ
อ่า
ฐานะที่แบบเออเป็นคนใกล้ชิดพี่เป๊กหรือ
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ
อ
อืม
อืม
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ทำที่คลินิก
ืม
ไม่ได้ทำ
กับภาพลักษณ์คลินิกที่กระทบนี่คือเราไม่ไม่ได้คิดจะฟ้องตรงนี้ใช่ไหมคะพี่พี่
อืม
ไม่ค่ะมันมันเป็นเรื่องแบบเรื่องเล็กอะค่ะ
อา อืม
อืม
เหมือนแบบการกวนมากกว่าก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไร
อืมเรียกว่าทางบีบีคลินิกก็คือ
อืม
strong เนาะพี่ย่าเรื่องนี้
ใช่ ใช่ค่ะคุยกับน้องสาวพี่เป๊กเองก็ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไร
อืม อ่าฮะเนี่ย
อืม
คิด ล่าสุดที่แบบเขามีการขอขมาทางแม่เขา
ค่ะ ขออโหสิกรรม อืมหลายคนก็มองว่า
ค่ะ
อ่ะ เขาอโหสิกรรมแบบ
กระทบมาถึง
ทุกฝ่ายทุกคนที่เกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย พี่ย่าได้เห็นคลิปหรือยังเอ่ย
อ๋อยังเลยค่ะ
เป็นเป็นคลิปเขาลงใน
เออ
story อะไรเงี้ย
อืม
อืมไหว้แม่เป็นบทสวดขออโหสิกรรมอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ค่ะก็ดีค่ะก็ไหว้แม่มันก็เป็นสิ่งที่ <laughs> เป็นสิ่งที่ดีค่ะ
เออ หลายคนไปโยงว่าแบบว่า อ่ะ เขาอโหสิกรรมกับพี่ย่าด้วยหรือเปล่ากับเรื่องที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ย่า
อืมก็ไม่ไม่มีนะ
เออ
<laughs> ไม่มีการขอโทษหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น
อ่า
ถ้าเขาหมายรวมถึงเราด้วยล่ะคะพี่อาจะยังไง
เออ เราอโหสิกรรมไหมคะ
ก็มันไม่เขาไม่ได้หมายถึงเราไม่ใช่หรอใช่ไหม
อืมเออเขาเหมือนพูดรวมพูดหลายอย่างมากอืม
ก็พูดกว้างๆก็พูดกว้างๆเลยค่ะ
อ๋อไม่อยากคิดเองอ่ะ
อืม
ใช่ไหมเออถ้าเกิดว่าการขอโทษจะขอโทษใครมันก็ต้องเอ่ยชื่อ
อ่
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเป็นการแบบขอโทษแม่อะไรเงี้ยมันก็ไม่เกี่ยวกับ
า
อืม
เราก็ต้องอย่ามโน
เออ เออ
<laughs> ค่ะ
พี่อาค่ะจริงๆส่วนตัวเราถ้าสมมติน้องเขามีโอกาสขอโทษหรืออะไรอย่างงี้จริงๆตัวเราพร้อมให้อภัยไหมคะพี่
ค่ะ เอ่อก็ก็พร้อมให้อภัยนะคะ
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าการขอโทษนั้นเป็นเป็นเป็นสิ่งที่มาจากข้างในจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็แล้ว
อืม
อืม
ก็ไม่ไม่ทำอีกมันก็โอเค
อืม
แล้ววันนี้น้องเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับทางบริษัทฝั่งพี่เป๊กแล้วใช่ไหมคะพี่ยา
อืม อืมอืม
ไม่ค่ะไม่ไม่
เออ
อืม
จัดการไปแล้วด้วยเรื่องนี้หรือว่าหยุดไปก่อนหน้านี้แล้วคะพี่
เอ่อจริงๆก็มีการคุยกันก่อนหน้านี้ว่าต้องยุตินะ
อืม
อืมอืม
อืมอืม
ค่ะ ก็เหมือนอาจจะยุติมาก่อนสักพักหนึ่ง
อืม
อ่า
พี่อาจจะรู้สึกไงถ้าหลังจากนี้ไปมันชื่อเนี่ยมันจะต้องมาเอี่ยวกับเราไปอีกสักพักนึงกับ
อืม อืม
ต้องไม่ใส่ใจอ่ะ
อืม
เพราะถ้าใส่ใจมันก็ปวดปวดปวดหัว
อืม
ต้องไม่ใส่ใจ
อืม อืม
อืม
แต่หลายคนก็มองว่าแบบพอพอข่าวมันออกมาเยอะๆแล้วเหมือนยิ่งแบบไปทำให้เขามีชื่อในสื่อ
อืม
มีกระแส
อะไรเงี้ยเออ
มีนู่นนี่นั่น
อ่าฮะ
อืม
ก็
อืม
ก็ถ้าเป็นกระแสแบบนี้เราถ้าเป็นเราเราก็ไม่เลือกป่ะใช่ไหมมัน
อืม
อืม
เนาะมันก็ต้องดูว่ากระแสมันทางบวกหรือทางลบอะค่ะ
อืม
อืม
ในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงเหมือนกันพี่ย่าเรามองว่าเรื่องคุณค่าของความเป็นแบบผู้หญิงอะไรเงี้ยเรามองยังไงบ้างกับน้องที่เขาแบบเจอกระแสนี้แล้วก็แบบออกมาแบบเขา
อืมอืม
อืม
เรียกว่า fierce ในภาษาอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยพี่เออ
ก็จริงๆเส้นทางเดินชีวิตของแต่ละคนทุกคนเลือกเองได้อะ
อืม
อืม
ก็มองว่ามันเป็นสิทธิของเขาที่เขาจะเลือกแบบนี้
อืม
คือเอ่อเขาอาจจะชอบแบบเนี้ย
อืม
เออเราก็ไปว่าอะไรเขาไม่ได้
อืม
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 ค่ะ
เอ่อ
ในฐานะที่แบบประสบการณ์เราสูงกว่ามีอะไรอยากจะสอนน้องเขาไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อืม
ไม่มีเลย
เรียกเรียกว่าบทสิ่งที่เขาเจอมันอาจจะเป็นบทเรียนที่สอนเขาอยู่แล้วในตัวได้ไหมพี่ย่า
อืม
คือบทเรียนของทุกคนมันมันไม่เหมือนกันนะเพราะ
อืม
อืม
ว่าบางคนพอเจอบทเรียนนี้ก็อาจจะอาจจะรู้สึกกับบทเรียนอันนี้เยอะบางคนอาจจะไม่ได้รู้สึกเลยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นบทเรียน
อืม อืม
มันอยู่ที่แต่ละบุคคลเลยค่ะอืม
อืม
อืม
กังวลไหมคะวันหนึ่งเขาจะวนกลับมาอีกว่าพี่พี่อะไรบอกเป๊กใจอ่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้ไม่กังวลนะคะไม่ได้คิดด้วยว่า จะจะกลับหรือไม่กลับ
อ่า
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยอะแล้วก็ไม่ได้ไม่
ค่ะ
อืม
ได้คิดว่าถ้าเกิดกลับแล้วจะจะมันจะเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเรียกว่าแก้ไขสถานการณ์แล้วแต่เหตุการณ์
แล้วแต่เหตุการณ์เป็นวันๆไป
อ่า
เอ่อแต่ว่าคุณแม่ยังเข้มแข็งแล้วก็มีแผนสำรองแผน
อ่า
บี อะไรของเราอยู่เสมอ
เราไม่มีแผนนะคะคืออะไรก็ตามที่มันออกมามันออกมาจากใจแล้วก็ความรู้สึกล้วนๆ
เออ
อ่า
ไม่เคยวางแผนสิ่งใดๆก่อนการสัมภาษณ์การคุยแล้วก็
เออ
อืม
มาจากความรู้สึกจริงๆอ่ะคือเราก็รู้สึกว่าเรื่องแบบนี้มัน
อืม อืม
จะมานั่งโกหกให้ดูสวยหรูไปมันก็
อืม
มันก็ไม่ใช่เราอ่ะ
เหมือนเขาก็ยังโจมตีว่าสิ่งที่เราออกมาพูดมันมีความจริงแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่าง
อืม อืม
ค่ะอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าว่าความจริง ที่มากกว่านั้นมันคืออะไร
เออ
อืม
สำหรับเราอันนี้คือความจริงที่สุดละ
อืมคือเราก็ยืนยันว่าด้านที่เราพูดนี่คือไม่รู้จะจริงยังไงแล้วพี่ย่า
อืม
ใช่ค่ะ
อืมพี่ย่าหลายคนรู้สึกว่าเอ้ยนอกจากมันปลุกกระแสเมียหลวงมืออาชีพอะพี่ย่ามันยังมีอีกหนึ่งคำคือเมียน้อยมืออาชีพผุดขึ้นมาในข่าวนี้
อืม
อ๋อเห
อืม
ด้วย
รอจริงเหรอ
ไม่ จริงๆหลายคนรู้สึกว่าโอ๊ยเออนอกจากคำว่าเมียหลวงแล้วมันมีอีกด้านหนึ่งด้วยนะอะไรเงี้ยที่บอกกับสังคมว่าเออมันมี
อืม ค่ะ
มันมีแบบนี้อยู่
ด้านนี้อยู่อะไรเงี้ย
อืม
จริงๆมันมันก็มีมีเอ่อเชื่อว่าในในโลกเราอ่ะมันมันก็มี
อืม
มีทุกด้านแหละใช่ไหมคะมันอยู่ที่ว่าแต่ละคนจะเลือกเดินชีวิตของตัวเองยังไงอ่ะมันเลือก
อืม อืม
อืม
ได้
อืม
อืม
ในฐานะไอดอลเมียหลวงค่ะมีคนส่งข้อความมาขอคำปรึกษาเยอะไหมคะกับวิธีการจัดการรับมือแบบ strong แบบพี่ย่า
มีค่ะ
อืม
เดินไปไหนก็มีแล้วก็บางคนก็บอกว่าทำได้ยังไงอ่ะพี่ทำไม่ได้
อืม
ใจกว้างมาก
อืม
พี่แบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเวลาค่ะคือแบบ
ขอคำปรึกษาเยอะไหมคะกับวิธีการจัดการรับมือแบบ strong แบบพี่ย่า
มีค่ะ
อืม
เดินไปไหนก็มีแล้วก็บางคนก็บอกว่าทำได้ยังไงอ่ะพี่ทำไม่ได้
อืม
ใจกว้างมาก
อืม
พี่แบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเวลาค่ะคือแบบ มันมันอยู่ที่เวลาอยู่ที่การคิดเปลี่ยนแนวความคิด
อืม อืม
เราเราสามารถเลือกทางเดินของชีวิตตัวเองได้บางคนทนไม่ได้ก็เลิกจบไปมีชีวิตใหม่
อืม
ค่ะ
บางคนจะทนอยู่แต่ว่า
เจ้า
จะทุกข์ต่อไปมันก็เรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่สำหรับเราเราก็เลือกที่ว่าโอเคเราจัดการกับความรู้สึกเราได้แล้วเราโอเค
อืมอืม
ทุกอย่างมันก็โอเค
เขียนหนังสือไหมคะพี่ย่า
โอ้
เลยว่า
เดี๋ยวขายดีเกินไป
เออ best seller เลยนะถ้าพี่ย่าเขียน
พี่ย่าเมียหลวงมืออาชีพเลย
อาจจะมีสำนักพิมพ์มาติดต่ออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยรายละเอียดมันแซ่บมาก
มี
มันเยอะ
มีค่ายละครติดต่อทำซีรีส์ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่มีเลยค่ะยังไม่มี
พร้อมขายไหมคะถ้าเขาขอขอไปทำ
ทักไปเทมาไหมครับ
โอ้ยอย่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนดุ
ไม่ถึงเดี๋ยวโดนพี่เป๊กดู
เดี๋ยวพี่เป๊กจะนะ
เออ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
อ่าอ่าอ่าอีกเรื่องหนึง พี่ย่า
ค่ะ
ยังยังไม่จบยังไม่จบ
เอ้า
เออ
ค่ะ
ซื้อพี่เป๊กซื้อให้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อย่างก็
ถ้าถ้าเราเรารู้สึกเรารู้สึกว่าพี่เป๊กเป็นคนไม่ไม่ได้ซื้อของอะ
อืม
เป็นคนไม่ได้
เปย์ไม่สิ่งของ
มีรายละเอียดแบบนั้นอะ
อืม
ค่ะ
ปกติเขาจะให้แบบยังไงบ้างสำหรับคนอื่นๆที่ไม่ใช่เราอะไรเท่าที่เรารู้
เรารู้ไหม ไม่รู้อ่ะ ให้เงินมั้ง
อืม
ไม่รู้จริงๆนะแต่
แต่พี่ยาก็ไม่ได้ถามพี่เป๊กใช่ไหมว่า
อืม
แหวนเนี่ย
ไม่ไม่ได้ถามค่ะเพราะว่าเรารู้นิสัยเขาอะ
อ่า
อืมเพราะว่าของทุกอย่างของพี่เป๊กคือได้ข่าวว่าโอนทุกอย่างให้น้องลียาหมดแล้วนี่ฮะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
เออเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่ย่าสบายใจ
ใช่ค่ะ
ซึ่งนิสัยเขาไม่ได้เปย์ด้วยสิ่งของอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่า
ใช่ไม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 ่พี่เป๊กไม่ได้เป็นคนซื้อของ
อ่า อืมก็คือโดยโดยความ
อืม
แค่ไปเดินช้อปปิ้งเขาก็ไม่ไปเดินแล้วอะ
เชื่อเรา อื
อืม
มเรียกว่าคือวงนั้นไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ของพี่เป๊กแน่นอน
น่าจะไม่ใช่อะ
อืม
อืม
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ